สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เนชั่นระวังภัยค่ะ
สวัสดีค่ะ ทุกคืนวันศุกร์พบกับดิฉันนะคะ เหมือนเดิมเช่นเคย
ใช่ค่ะ ทุกคืนเลยนะคะทุกคืนวันศุกร์เรากลับมาพบกันค่ะค่ำคืนนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ ที่เราจะเปิดสายรอรับเรื่องราวร้องเรียนจากคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นภัยต่างๆที่เกิดขึ้น รวมไปถึงเรื่องที่ผ่านมาในแต่ละวันด้วย หรือว่าคุณผู้ชมท่านใดนะคะ อยากจะเล่าเรื่องราวของการไปลอยกระทงในค่ำคืนที่ผ่านมา ไปพบไปเห็นไปเจอภัยอะไรมาบ้าง ก็สามารถโทรศัพท์มาบอกกับเราได้นะคะ หมายเลขโทรศัพท์เดี๋ยวทีมงานขึ้นให้หน้าจอรอสักครู่หนึ่งค่ะ ช่วงนี้นะคะก็ยังคงอยู่ในเทศกาลของวันหยุดอยู่เลย บางคนอาจจะใช้โอกาสตั้งแต่เมื่อวานนี้หยุดยาวไปเลยศุกร์เสาร์อาทิตย์ เพราะฉะนั้นเรื่องราวร้องเรียนใน Facebook เครือข่ายระวังภัยเนี่ยก็จะมากเป็นพิเศษค่ะ
ใช่ค่ะ ก็อย่างที่เห็นนี่นะคะ ก็จะมีคนร้องเรียนเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็เพจหน้าเพจเราก็ยังเปิดไว้นะคะสำหรับผู้ที่อยากเข้ามาร้องเรียนนะคะ ก็สามารถร้องทุกข์ได้ตลอดเวลานะคะ แต่ถ้าใครอยากจะร้องเรียนเวลาสดนะคะ ก็คือช่วงตีหนึ่งถึงตีสองเวลานี้เท่านั้นนะคะ ก็สามารถโทรศัพท์มาร้องเรียนได้ตามเบอร์ที่อยู่หน้าจอนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็สามารถโทรเข้ามาได้เลยนะคะ 023383834 ถึง 6 ค่ะ ตอนนี้เครือข่ายของเราก็ 376,000 กว่าคนแล้วนะคะ เครือข่ายเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ทุกวันนะคะ แล้วก็แต่ละวันก็จะมีเรื่องราวที่คุณผู้ชมนั้นโทรศัพท์เข้ามาในรายการอย่างเช่นเรื่องนี้ก็โทรกันเข้ามานะคะ ร้องเรียนว่าเคยเจอเหตุการณ์เช่าชุดจาก JM ในชื่อนะใช้ชื่อว่า
ค่ะ
JM แล้วก็มาหลอกเอาเงินไปืโอนเงินเสร็จปุ๊บชุดก็ไม่เอามาให้
อืม อ ม โอ้โฮ
นะคะ ก็เลยมาร้องเรียนผ่านรายการของเรา จริงๆเรื่อง JM เนี่ยยืดยาวเหมือนกันนะคุณเอ๋
อืมใช่ค่ะ
เพราะว่าพอมีคุณผู้ชมทางบ้านโทรเข้ามาใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็ได้รับการติดต่อค่ะ โดยบุคคลนั้นเนี่ยบอกว่าตัวเองเนี่ยคือ JM ตัวจริง แล้วเขาเนี่ยไม่ได้ไปทำการหลอกลวงคนอื่น
อ้าว อืม
แต่มีคนอื่นที่หลอกลวงเนี่ยเอาชื่อเขาไปอ้างอีกทีนึง
โอ้โฮค่ะ
แล้วก็บอกว่าไปแจ้งความเป็นเรื่องเป็นราวเอาไว้แล้ว จะเอาเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามานั่งคุยกับเราในรายการเลย
อ๋อก็ดีนะคะ
เพื่อจะแสดงความบริสุทธิ์ใจของตัวเองใช่
ใช่ค่ะ
บอกว่าจะเอามาใช่ไหมคะคุณผู้ชมคะปรากฏว่านัดเราครั้งแรกนัดเรามาไม่มา
ค่ะ อา ค่ะ
ครั้งที่สองนัดเรามาทีมงานติดต่อกลับไปก็ยังไม่มาแต่ว่านัดก็ยังดิบดีเลยนะ
อืม
บอกว่าเดี๋ยวจะเอาตำรวจเข้ามาด้วย
ค่ะ
เอาบุคคลอื่นๆที่เกี่ยวข้องเข้ามาด้วย
อืม
JM อยุธยาเนี่ยนะคะ
ค่ะ
พอล่าสุดทีมงานติดต่อไปน้องคนที่โทรเนี่ยเบอร์โทรศัพท์ที่โทรหา JM เนี่ยเหมือนโดนตั้งบล็อกโทรไม่ได้แล้ว
อืม
แต่ว่า เบอร์อื่นๆยังสามารถโทรได้นะคะแต่
ค่ะแล้วเขาให้เหตุผลไหมคะว่าทำไมเขาถึงไม่มาตามที่
ไม่ได้บอกเอาไว้ว่าทำไมถึงไม่มาตามที่นัดเราเอาไว้นะคะเพียงแต่แบบว่าอาจจะไม่สะดวกแล้วหรือว่าบ่ายเบี่ยงกันไปสุดท้ายแล้วที่มาขอร้องให้ทีมงานลบคลิปต่างๆนานาแล้วก็หนีหายไปก็เลยเอะใจเหมือนกันว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นมาขอให้ลบแล้วก็บอกว่าจะมาชี้แจงสุดท้ายก็ไม่มาทีมงานก็เลยเอาคลิปกลับมาโพสต์เตือนภัยเหมือนเดิมก็ยังรอเจ๊เอ็มอยู่นะคะว่าถ้าไม่ได้หลอกลวงแล้วจริงๆยังไงก็เข้ามาแก้ไขแก้ข่าวกับเราได้ค่ะ
ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องแรกกันเลยก็แล้วกันนะคะเรื่องนี้ยังคงอยู่ในควันหลงของลอยกระทงค่ะบรรยากาศลอยกระทงค่ำคืนที่ผ่านมาหลายคนคงจะมีความสุขกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีพนักงานของรัฐคนหนึ่งที่มีความสุขมากคนนี้เพราะว่าถึงแม้ว่าเขาจะทำงาน ในส่วนที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่อยากทำนั่นคือการเก็บขยะมูลฝอยในลำน้ำเจ้าพระยาค่ะแต่ปรากฏว่าการทำงานในช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเขาสามารถไปเก็บประทีปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเอาไว้ได้ก็สร้างความปลาบปลื้มยินดีเป็นอย่างมากค่ะ
อืมค่ะ
ผู้โชคดีคนนี้นะคะก็คือนางพัชราโตมั่นคงอายุ 57 ปีค่ะเป็นพนักงานทั่วไปประจำเรือเก็บขนมูลฝอยของสำนักงานสิ่งแวดล้อมนะคะซึ่งทางนางพัชราบอกว่าในวันลอยกระทงเนี่ยตัวเองก็ไม่ได้ไปลอยกับเขาไม่ได้ไปท่องเที่ยวอะไรเพียงแต่ว่าก็มาปฏิบัติหน้าที่ตามปกตินะคะโดยช่วงเวลาประมาณเที่ยงของวันที่
ค่ะ
6 พฤศจิกายนก็เป็นวันลอยกระทงเมื่อวานนี้ในขณะที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ลงเรือเก็บขยะท่าน้ำศิริราชนะคะจนถึงประมาณช่วงเย็นก็มีประชาชนเนี่ยเดินทางมาร่วมลอยกระทงกันเป็นจำนวนมากพอช่วงค่ำก็มีพิธีอัญเชิญพระประทีปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวลงเรือมาบริเวณท่าน้ำของโรงพยาบาลศิริราชค่ะก่อนจะนำไปลอยกลางลำน้ำด้านหน้าอาคารเฉลิมพระเกียรตินะคะซึ่งในขณะที่กำลังมีพิธีเนี่ยทหารรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ต่างๆก็ได้กันประชาชนที่ไม่เกี่ยวข้องออกจากพื้นที่ไปก่อนตัวเองก็ออกไปกับเขาด้วยเหมือนกันแต่ปรากฏว่าพอถึงเวลาที่ต้องกลับมาปฏิบัติหน้าที่ก็ล่องออกไปกลางแม่น้ำแล้วก็ไปเก็บกระทงต่างๆเพื่อให้ลำน้ำนั้นกลับมามีทัศนียภาพสวยงามเหมือนเดิมตัวเองก็ไปเห็นพระประทีปที่ลอยไม่ไกลจากท่าน้ำศิริราชมากนักค่ะครั้งแรกเนี่ยก็เห็นว่าสวยดีนะ
ค่ะ อืมค่ะ
อันใหญ่สวยงามดีก็เลยเก็บเอามาไว้ที่ท้ายเรือโดยยังไม่ทราบมาก่อนนะคะว่าเป็นพระประทีปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะจนมีเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยมาบอกว่าอ้าวไปเก็บพระประทีปมาได้เท่านั้นแหละค่ะ
อืม
คุณพัชราก็ปราบปลื้มปิติเป็นอย่างมากเลยนะคะโดยบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่โชคดีแล้วก็ดีใจมากๆเลยทำงานเก็บกระทงมาตั้งแต่ปี โอ้โหปีนี้ปี
ก็หลาย
57 แล้วนะ
ใช่ค่ะ
ยาวนานเลยนะคะ บอกว่าตัวเองนั้นใกล้จะเกษียณราชการแล้วปีนี้ก็อายุ 57 ปีเข้าไปแล้วค่ะ เพิ่งจะมีโอกาสเก็บพระประทีปได้เป็นครั้งแรกในชีวิต ก็จะเก็บเอาไปบูชาที่บ้านนะคะ เพราะว่าอยากจะมีความเป็นสิริมงคลอยู่กับตัวอยู่กับบ้าน โดยจะเอาไปวางไว้คู่กันกับพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ซึ่งเบื้องต้นนะคะเจ้าหน้าที่ก็จะเก็บประทีปเอาไว้ที่งานจัดเก็บมูลฝอยทางน้ำสำนักงานสิ่งแวดล้อม บริเวณสะพานข้ามคลองดาวคะนองเป็นเวลา 1 สัปดาห์ เพื่อให้ผู้บังคับบัญชาแล้วก็พนักงาน รวมไปถึงประชาชนทั่วไปเข้าชมความสวยงาม แล้วก็สักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนจะมอบให้กับนางพัชราคนนี้เอากลับไปบ้าน เพื่อจะได้เป็นที่ระลึกด้วยนะส่วนหนึ่ง แล้วก็ถือว่า
ใช่เป็นความปลื้มปิตินะ
ใช่เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็น1ใน
ค่ะ
60 กว่าล้านคนนะ
ใช่จริงค่ะ
ที่ได้พระประทีปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทำให้วันลอยกระทงที่ผ่านมาเมื่อวานนี้เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของชีวิตเธอเลยค่ะ
ค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ
ค่ะก็เราก็ยังมีข่าวดีๆอีกนะคะก็คือว่านอกจากการเก็บพระประทีปได้แล้วนะคะมาดูในเรื่องของในส่วนของสังคมกันบ้างนะคะจะมีแท็กซี่นะคะใจดีค่ะสามารถเก็บเงินผู้โดยสารซึ่งมีเกือบ 800,000 บาทนะคะส่งคืนให้กับเจ้าของเงินค่ะซึ่งเจ้าของเงินคนนี้นะคะก็เป็นชาวจีนวัย 31 ปีค่ะ ค่ะที่สถานีวิทยุพิทักษ์สันติราษฎร์นะคะหรือว่าสวพ FM 91 นะคะนายมาโนชทิมสถิตซึ่งเป็นโชเฟอร์แท็กซี่คนนี้นะคะที่เห็นตามภาพนะคะซึ่งเป็นแท็กซี่คนดีค่ะขับรถแท็กซี่สีเขียวเหลืองทะเบียนมมชช้าง8616กรุงเทพมหานครนะคะได้ส่งมอบกระเป๋าสะพายสุภาพสตรีลายสีเทาฟ้านะคะคืนให้กับนายเชนหยิงเฮานะคะวัย31ปีนะคะซึ่งเป็นชาวจีนลืมไว้บนรถเมื่อเช้าตรู่วันที่5พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองนะคะขณะโดยสารจากสถานบันเทิงย่านเหม่งจ๋ายไปโรงแรมพักย่านพระราม 9นะคะโดยมีนางสาวใจศรีวังพลนะคะซึ่งเป็นผู้อำนวยการสถานีร่วมเป็นสักขีพยานด้วยค่ะซึ่งนายมาโนชนะคะโชเฟอร์แท็กซี่คนดีคนนี้นะคะก็บอกว่าได้รับผู้โดยสารซึ่งเป็นผู้หญิง1คนแล้วก็ผู้ชาย1คน จากย่านเหม่งจ๋ายนะคะไปส่งที่โรงแรมดังกล่าวนะคะเมื่อมาถึงผู้โดยสารทั้งสองคนต่างแยกย้ายกันเดินเข้าโรงแรมแล้วก็เมื่อตัวเองเนี่ยไปเติมปั๊มแก๊สนะคะแล้วก็หันไปเห็นตรงเบาะบริเวณที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังนะคะเปิดดูก็พบเงินสดธนบัตรสกุลเงินบาทไทยนะคะก็มีหลายแบงค์เลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นแบงค์พันแบงค์500แบงค์ร้อยแบงค์50หรือว่าแบงค์20นะคะก็เป็นปึกๆเลยรวมกันก็ประมาณ 80,000 กว่าบาทค่ะ ซึ่งแท็กซี่คนนี้นะคะก็บอกว่าก็ดีใจนะคะที่ได้มีส่วนร่วมในการทำความดี โดยการคืนเงินให้กับเจ้าของเงินชาวจีนคนนี้ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งครั้งนะคะที่เราจะได้เห็นภาพดีๆของเหล่าบรรดาพี่ๆแท็กซี่ ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะคะว่าแท็กซี่ดีๆเนี่ยมีอีกเยอะ
ใช่ค่ะที่เก็บ
นะคะมีอีกเยอะที่วิ่งอยู่บนท้องถนนให้เราได้โบกนั่งกันนี่แหละ แต่ว่าพอมีแท็กซี่กลุ่มหนึ่งที่อาจจะทำไม่ดี ทีนี้แล้วก็คนก็เหมารวมกันไปด้วย น่าเห็นใจเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
พอมาเจอแท็กซี่ดีแบบนี้นะคะ ก็ต้องชื่นชมปรบมือให้ ชาวเน็ตเขาก็ไปแห่กดไลค์ให้เลยค่ะ พาไปดูอีกหนึ่งแท็กซี่คนดีเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าการทำความดีของพี่แท็กซี่คนนี้เนี่ยกำลังจะสิ้นสุดลงในอีก 2 เดือนข้างหน้าแล้วค่ะ โดยคุณลุงประกิตอุเทนนะคะอายุ 56 ปีเป็นประธาน เครือข่ายคนดีของประเทศไทย ของสมาคมนักข่าวอาชญากรรมแห่งประเทศไทยนี่แหละ โดยปกติแล้วก็ขับแท็กซี่ ซึ่งก็จะรับส่งพระคนป่วย แม่ชี คนพิการคนท้องนะคะ โดยบุคคลเหล่านี้สามารถขึ้นแท็กซี่ของคุณลุงคนนี้ได้ฟรีค่ะ แต่ว่าความใจบุญครั้งนี้กำลังจะสิ้นสุดลงไปพร้อมๆกับพรบสาธารณะของการขับแท็กซี่นี่แหละนะคะ ก็เลยอยากจะมาวิงวอนผู้ใจบุญให้ช่วยเหลือ ให้คุณลุงคนนี้สามารถกลับมาขับรถแท็กซี่แล้วก็ทำความดีแบบนี้ต่อไปได้ เดี๋ยวเราไปติดตามรายงานพิเศษเรื่องนี้กับรองออสสารคามกันค่ะ
ท่านผู้ชมครับ คำว่าให้ไม่มีที่สิ้นสุดครับ คุณลุงประกิตอุเทน อาชีพขับรถแท็กซี่ ไม่ได้มุ่งค่าบริการเพียงอย่างเดียวครับ แต่อีกมุมหนึ่งของคุณลุง ให้การช่วยเหลือพระภิกษุ แม่ชี คนชรา คนป่วยที่จะเดินทาง คุณลุงให้ขึ้นรถฟรีครับ
คือลุงทำตรงนี้มานานแล้วตั้งแต่รถเช่าขับอะนะ
ครับ ครับ
เสร็จแล้วตอนนี้ก็มีรถเป็นเจ้าของ อยู่ๆมาก็มีผู้ศรัทธาและใจบุญนะเห็นการกระทำของลุง
ครับ
ก็เลยอยากจะร่วมบุญด้วย
ครับ
ซื้อรถให้ รถคันนี้ก็ตั้งปี 49 ครับ
โอ้โห 49แล้ว
ครับขอเอ่ยนามเลยคุณพงษ์นรินทร์เมธีวัชรานนท์
ครับ
สุดยอดเลยเขาเห็นการกระทำของลุงเสร็จแล้วเขาก็เลย ซื้อรถให้ทำต่อไป
ครับ
แล้วหนำซ้ำให้ทะเบียนด้วยทะเบียนเนี่ยมม้าจอจาน444
คุณลุงประกิตอุเทนมีอาชีพขับรถแท็กซี่ส่วนบุคคล หมายเลขทะเบียนมม้าจอจาน 4444 กทม รถคันนี้มีเอกลักษณ์คือ ประดับด้วยธงชาติไทยตราสัญลักษณ์ในหลวง และยังติดข้อความว่าแท็กซี่ตะลอนธรรม แท็กซี่ใจบุญ คนดีประเทศไทย รับส่งพระเณรคนพิการคนชราคนท้องฟรี และมีตู้บริจาคไว้ให้ผู้โดยสารบริจาค
ตั้งแต่ก่อนมาขับรถแท็กซี่เนี่ย
อืม
เมื่อก่อนลุงขับรถเมล์บริการรถขสมกนี่แหละ
ครับ อืม
เสร็จแล้วเห็นคนป่วยคนพิการขึ้นรถเมล์เนี่ยเอ๊ะทำไงพวกนี้เขาทำไมไม่เรียกรถขับรถแล้วก็มองกระจกหลังเห็น
ครับ
อยากจะทำใจอยากทำก็เลยมาปรึกษากับแฟนแฟนก็เอาสิพ่อมึงถ้าอยากทำก็ลงมาทำ
ครับ
ผมก็เลยต้องลงจากรถเมล์
อืม ครับ
มาขับแท็กซี่
โอ้โฮ
เสร็จแล้วก็ได้ทำอย่างที่ใจคิดไว้
แท็กซี่น้ำใจงามคนนี้เนชั่นระวังภัยขอยกย่องเชิดชูแต่น่าเสียดายที่อีก2 เดือนข้างหน้านี้ รถแท็กซี่ของคุณลุงจะหมดอายุลงตามพรบขนส่งทางบกหากเลิกอาชีพนี้ไปก็น่าเสียดายกับความฝันของคุณลุงที่ตั้งใจทำมาตลอดระยะเวลากว่า30 ปีในการรับส่งคนป่วยพระแม่ชีคนพิการคนท้องโดยไม่คิดเงินก็อยากขอให้ผู้ใจบุญช่วยสานฝันคุณลุงในการทำความดีต่อไป
ก้มกราบคนดี ที่ท่านนั้นมีใจบุญ ประกิตอุเทนขอบคุณ พี่น้องทั่วถิ่นแดนไทย
บุญมีหยบแก้วถ่ายภาพ
สื่อสารมวลชน
รองอสารคามผู้สื่อข่าวเนชั่นระวังภัยรายงาน
ทุกคนทำงานด้วยใจ เสนอ
ค่ะคนขับแท็กซี่ดีๆนะคะก็ยังมีอยู่ในประเทศไทยเรานะคะและเราไปติดตามอีกคดีหนึ่งนะคะแต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่จะเป็นแท็กซี่ดีแล้วนะคะแต่กลับเป็นผู้โดยสารเองนะคะที่มาหลอกชิงรถแท็กซี่ของคนขับแท็กซี่นะคะก่อนที่จะหลบหนีไปซึ่งคนร้ายคนนี้นะคะก็มีคดีติดตัวมาแล้ว2คดีค่ะ ค่ะตำรวจหลักสองนะคะร่วมกับสภ.บางใหญ่นะคะได้จับกุมคนร้าย นะคะก็พร้อมของกลางนะคะซึ่งเป็นรถโดยสารแท็กซี่สีเหลืองทะเบียนททหารพพาน96กรุงเทพมหานครนะคะคนที่ขโมยคนนี้ก็คือนายพันลบวันสิริกุลอายุ 28 ปีโดยกล่าวหาว่าลักทรัพย์ในเวลากลางคืนหรือรับของโจรนะคะจับกุมตัวได้ภายในปั๊มแก๊สถนนกาญจนาภิเษกขาเข้าเขตบางแคกรุงเทพมหานครซึ่งการจับกุมครั้งนี้เองนะคะก็นายประวิทย์เพชรภูผู้เสียหายซึ่งเป็นเจ้าของรถได้เข้าแจ้งความกับตำรวจหลังถูกนายพันลบซึ่งเป็นผู้โดยสารให้จอดรถแล้วหลอกให้นำของไปให้ใส่ไว้ในตู้ซึ่งติดไว้บริเวณหน้าบ้านของตัวเองนะคะจากนั้นนายพันลบเองเนี่ยก็ได้ลักรถของกลางแล้วก็ทรัพย์สินภายในรถหลบหนีไปเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 24 ตุลาคมที่ผ่านมานี้เองนะคะจนกระทั่งวันที่ 6 พฤศจิกายนนายประวิทย์ได้พบรถของตัวเองไปจอดเติมแก๊สในปั๊มดังกล่าว จึงแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าจับกุม ซึ่งจากการสอบสวนผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพว่าได้ก่อเหตุลักรถดังกล่าวจริง แล้วก็เคยก่อเหตุในลักษณะเดียวกันมาแล้วหลายครั้ง ซึ่งจากการขยายผลเนี่ยก็พบว่านายวัลลภเองเนี่ยมีเป็นบุคคลตามหมายจับศาลจังหวัดตลิ่งชัน ซึ่งก่อเหตุมาแล้ว2คดี ซึ่งเป็นคดีลักทรัพย์แล้วก็ฉ้อโกง ตำรวจจึงควบคุมตัวดำเนินคดีต่อไปค่ะ
ถือว่าเป็นความโชคดีเหมือนกันนะคะไปเจอรถโดยบังเอิญ
ใช่ค่ะ
รวบตัวได้เลยนะคะ ทำทีเป็นอ้างว่าให้คนขับรถเนี่ยลงไปส่งของส่งเอายัดใส่ตู้ให้หน่อยแล้วก็หลอกทรัพย์สินขับรถเขาหนีเชิดไปเลยนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ เกิดกับแท็กซี่เป็นผู้ถูกกระทำเพราะว่าหลายๆครั้งที่ผ่านมารวมไปถึงอย่างสายเมื่อวานนี้นะคะคุณผู้ชมที่มีการพูดคุยกันว่าหญิงสาวรายหนึ่งขึ้นรถแท็กซี่จากบริเวณหน้าสถานบันเทิงขับไปสักพักหนึ่งเนี่ยเธอเริ่มรู้สึกว่าตัวเองหน้าตึงๆชาๆนะคะแล้วก็คนขับแท็กซี่นั้นเอาหน้ากากอนามัยมาใส่พร้อมกับมีการเปิดกระจกข้างของตัวเองลงแล้วก็เร่งแอร์มาทางเธอด้วยเธอก็เลยสงสัยว่าจะถูกหม่อมยารมยาหรือเปล่ากระโดดออกมาจากรถแท็กซี่ค่ะก็อยู่ระหว่างการเช็คร่างกายอยู่นะคะว่ามี
ค่ะ
สารต่างๆอยู่ในร่างกายของตัวเองหรือเปล่าเรื่องนี้ก็เลยทำให้หลายคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าแท็กซี่อีกแล้วเหรอเพราะฉะนั้นเนี่ยมาดูข่าวที่เราเล่าไปจะเห็นว่ามุมหนึ่งที่แท็กซี่เขาถูกกระทำก็มีเหมือนกัน
ใช่ค่ะอืม
เนาะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันกับสายทางบ้านหน่อยนะคะหมายเลขโทรศัพท์ที่เปิดรอคุณผู้ชมไว้ตอนนี้มาแล้วนะคะอยากจะขอแจ้งเรื่องของถนนเป็นหลุมเป็นบ่อยาวนานมากว่า2ปีแล้วค่ะเป็นที่ไหนยังไงเดี๋ยวพูดคุยกันกับคุณเอ็มนะคะคุณเอ็มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณเอ็มคะ
ครับ
คุณนิวค่ะ
คุณนิวหรือคุณนิวใช่ไหมคะ
ครับผมใช่ครับ
อ๋อคุณนิวโอเคขออภัยคุณนิวคะที่บอกว่าถนนพังนี่เป็นตรงไหนคะ
เป็นถนน ทางหลวงชนบทนะครับสาย309ครับ
ค่ะ
จะเป็นเส้นทางเดียวกันกับที่จะไปโผล่กับถนนสาย331นะครับตรงนี้จะเป็นเขตของตำบลบึงนะครับ อยู่ที่หมู่บ้านหนองแฝครับ
ค่ะ
แต่คือถนนตรงเนี้ย เคยมีการมาทำแล้วก็คือแค่เอาดินมาถมแล้วก็ แค่นั้นเองครับ
ค่ะ
ทาง ผู้ใหญ่หรือว่ากำนันเขาก็ไม่เคยมาดูแลเลย แต่ก็มีชาวบ้านที่เขา
อืม
เห็นแล้วมันคือมันไม่เข้าที่เข้าทางครับเขาเลยเอาดินเอาอะไรมาช่วยกันถมครับ
ค่ะกลายเป็นว่าชาวบ้านต้องช่วยกันเองหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ได้เข้ามาดูแลเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับใช่
ค่ะและเห็นบอกว่าบริเวณนั้นนี่คือเกิดอุบัติเหตุค่อนข้างบ่อยเหรอคะคุณนิว
ครับตรงนั้นรู้สึกว่า เท่าที่ผมอยู่เขตพื้นที่นั้นนะครับ ผมเห็นแล้วเหมือนกับบางครั้งบางทีครับรถยนต์นะครับ แล้วก็บางทีรถ18ล้อที่เขาผ่านไปผ่านมาเขาหลบหลุมแล้วจะมีมอเตอร์ไซค์ครับ ที่เขาผ่านไปผ่านมาด้วย หลบแล้วก็มีเฉี่ยวชนกันนะครับ
ค่ะ
ค่อนข้างที่จะบ่อยครับ
ก็เพราะว่าสภาพการจราจรมันไม่ดีนี่แหละ
ใช่ใช่ครับ
ตลอด2 ปีที่ผ่านมาเราแจ้งหน่วยงานไหนไปบ้างคะคุณนิว
ก็ตลอด2 ปีที่ผ่านมานี่ไม่ได้แจ้งหน่วยงานไหนไปเลยครับ ก็คือเฝ้าทนดูอยู่นั้นแหละครับพอดีว่าวันนั้นน่ะ ผมนึกขึ้นได้ว่าผมไปช่วยรถเพื่อนผมที่ว่าตก ตรงบ่อวินนะครับ
ค่ะ
ที่เขาแจ้งไปเมื่อวันเสาร์วันที่ 1ที่แล้วครับ คือผมไปเห็นเหตุการณ์แล้วผมได้ช่วยประสานงานเอาวิทยุ ประสานงานกับทางรถยกให้มายกให้ ผมก็เลยคิดในใจว่า
ค่ะ
ถนนบ้านผมก็มีอุบัติเหตุบ่อยนะผมก็เลยว่า ในสิ่งที่ผมเป็นอาสาสมัครวิทยาทางหลวงด้วยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ผมก็เลยคิดว่าน่าจะช่วยชาวบ้านแถวนี้ได้ไม่มากก็น้อยครับ
บ่อวินที่บ้านนี้ก็คือตรงที่รถตกลงไปถนนที่กำลังซ่อมแซมยังไม่เสร็จถูกต้องไหมคะคุณนิว
ใช่ใช่ครับ
อันนี้ชลบุรีเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับชลบุรีเหมือนกันครับ
และหลุมนี่มีขนาดความกว้างความยาวอะไรเท่าไหร่แล้วมันมีทั้งหมดกี่จุดได้อะคะตรงบริเวณที่เห็นเนี่ยค่ะ
ความกว้างความยาวนี่คือรถ สวนเลนกันได้แค่นั้นเองครับ
ค่ะ
คือถ้าเกิดว่าหลบหลุมแล้วอ่ะ ถ้าเกิดว่าหลบหลุมหรือว่าหลบตรงนั้นแล้วอ่ะจะ รถอีก ทางหนึ่งจะไม่สามารถสวนเลนมาได้นอกจากว่าคือสวนกระทันหันอ่ะตรงนั้นอ่ะรถที่สวนมาไม่เห็นแล้วจะมีอุบัติเหตุครับ
ค่ะ
อืม
ก่อนหน้านี้เมื่อก่อนหน้า2 ปีที่คุณนิวจะเห็นว่าถนนมันผุพังเนี่ยนะคะมันเคยเรียบเนียนแบบปกติไหมคะ
ก็ตั้งแต่มาอยู่แรกๆก็เรียบเนียนนะครับตอนแรกเรียบเนียนแต่พอหลังๆมานี่ มันจะเริ่มทรุดลงทรุดลงเรื่อยๆครับแต่เห็นชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่าจะมีโครงการ ทำขยายถนนอะไรสักอย่างครับแต่ว่าก็เห็นคุยกันตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับแต่ก็ยังไม่มีการ
ค่ะ
มาทำหรือว่าการบูรณะให้มันดีขึ้นนะครับ
คือยังไม่มีผู้รับเหมามาดำเนินการใดๆเลยนอกจากการพูดคุยกันของชาวบ้าน
ค่ะ
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
ก็มีแค่ชาวบ้าน สมทบทุนกันแล้วก็เอาดินหรือว่าเอาหินเอาอะไรมาแค่เทให้มันพอที่จะ ไม่มีหลุมแต่ว่าพอฝนตกมันก็เกิดหลุมขึ้นเหมือนเดิมครับเพราะว่าเส้นตรงนั้นอ่ะมันจะมีรถ18ล้อที่เขาวิ่งผ่านไปผ่านมาด้วยนะครับตรงนั้น
มีรถใหญ่ด้วยวิ่งกันทั้งวันเลยไหมคะ
ครับวิ่งทุกวันครับ
และคุณนิวอยากจะให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาทำยังไงให้มันเกิดในระยะยาวอะคะคืออยากให้ก่อปูนก่ออิฐหรือว่าทำยังไงดีอะคะเพราะว่าถ้าเป็นแค่ดินเฉยๆเวลาฝนตกก็อาจจะเป็นหลุมเป็นบ่อได้เหมือนเดิม
อ๋อตรงนี้ผมคืออยากให้เจ้าหน้าที่เขามาดูแลตรงนี้ว่าเป็นในส่วนของหน่วยงานใดแล้วให้มาซ่อมแซมพอที่จะให้รถที่มันวิ่งผ่านไปผ่านมา แล้วเวลา ฝนตกเนี่ยพอที่จะให้มันไม่เฉอะแฉะหรือว่ามันไม่เกิดอุบัติเหตุกับคนที่ใช้ไหลคนที่ใช้ถนนเส้นนั้นนะครับผ่านไปผ่านมาครับ
ค่ะ อืม
บางครั้งบางทีวันนั้นรู้สึก2 วัน วันนั้นผมตื่นมาตี 5มาเปิดร้านช่วยพ่อ แล้ววันนั้นรู้สึกจะมีผู้หญิงที่เขาไปตลาดตอนเช้าจะใช้รถมอเตอร์ไซค์ครับ เขาน่าจะไม่คุ้นทางครับเขามาเส้นทางเนี่ยก็คือ รถมา ก็ไม่เร็วครับก็ ตกหลุมครับแล้วก็มีอุบัติเหตุแล้วก็ล้มครับผมก็ได้แจ้งทางกู้ภัยมาทำแผลทำอะไรให้ครับ
ค่ะ ยิ่งคนไม่ชินเส้นทางนี่อาจจะเกิดอันตรายได้เลยนะคะ
ใช่ครับใช่
คุณนิวย้ำอีกทีได้ไหมคะว่าถนนเส้นไหนถึงเส้นไหนบ้างคะ
มันจะเป็นเส้นเดียวกันกับที่ผมไปช่วยเพื่อนนะครับแต่ว่ามันจะเลี่ยงออกไปทางสนามบุรพานะครับสนามกอล์ฟบุรพาสนามกอล์ฟแหลมฉบังครับแล้วจะไปข้ามถนนบายพาสสาย 7ตรงนั้นอ่ะตรงที่ผมแจ้งไปจะเป็นถนนทางหลวงสาย309นะครับถนนทางหลวงชนบทนะครับ เป็นเขตชุมชนด้วยนะครับพี่
ค่ะ ชี้จุดให้ชัดเจนเลยนะคะเพราะฉะนั้นทางหลวงชนบทก็น่าจะเป็นผู้รับผิดชอบในการดูแลเส้นทางนี้นะคะ
อาใช่ถ้า
ใช่ครับ
ค่ะขอบคุณคุณนิวมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับครับผมมากครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
2 ปีกว่าแล้วนะคะชาวบ้านที่ต้องควักเนื้อกันเองด้วย
ใช่ค่ะ
อยากจะได้ถนนเรียบเนียนก็ควักเนื้อซื้อดินกันมาถมปรากฏว่าเอาไม่อยู่หรอกค่ะคุณผู้ชมฝนตกลงมาแต่ละทีรวมไปถึงรถใหญ่ที่ต้องมาวิ่งบนเส้นทางนี้ด้วยก็ทำให้หลุมบ่อนั้นกลับกว้างขึ้นลึกขึ้นด้วยนะคะทางหลวงชนบทเส้นนี้อยู่บนหมายเลข309มุ่งหน้าไปบรรจบกับสาย331บ้านหนองแขวะนะคะยังไงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ยินเสียงชาวบ้านแล้วก็เข้าไปช่วยเหลือแก้ไขให้หน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะและคุณกิ้งเคยรู้จักสารตัวหนึ่งไหมคะซึ่งเป็นสารเร่งดอกลำไยอะค่ะซึ่งเป็นสารโพแทสเซียมคลอเรตที่เคยเกิดระเบิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่อะนะคะซึ่งเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะที่ทำให้มีผู้เสียชีวิต2รายแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บ7คนเนี่ยนะคะก็ สารเคมีตัวนี้คือเกษตรกรนิยมนำมาใช้อย่างที่บอกว่าเร่งออกดอกลำไยนะคะแต่เดี๋ยวเราเนี่ยไปทำความรู้จักกับผลประโยชน์หรือว่าผลเสียของสารตัวนี้กันค่ะว่าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องนี้กับคุณอายุไทยนนนิติรัตน์นะคะผู้สื่อข่าวเนชั่นจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
เชิญค่ะ
นี่คือสภาพบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายอย่างหนัก จากเหตุการณ์สารโพแทสเซียมคลอเรตระเบิด ซึ่งเป็นสารที่ก่อให้เกิดประโยชน์และอันตรายแก่ผู้ใช้ จึงต้องมีการศึกษาวิธีการใช้อย่างถูกวิธี สารโพแทสเซียมคลอเรตเป็นสารเคมีที่เกษตรกรนิยมนำไปใช้เร่งการออกดอกของลำไย แต่หากมีการนำไปใช้ที่ผิดวิธี อาจนำมาซึ่งการสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินได้ เนื่องจากสารโพแทสเซียมสามารถนำไปเป็นสารประกอบทำดอกไม้เพลิงได้ ซึ่งหากมีเพียงตัวสารไม่สามารถที่จะเกิดการระเบิดเองได้ แต่โดยส่วนใหญ่บรรดาเกษตรกรจะมีการผสมสารกับส่วนประกอบอื่น โดยอาจจะผสมกับกำมะถัน ซึ่งหากมีการคลุกเคล้าและการบดกับสารโพแทสเซียมคลอเรตและเมื่อเกิดความร้อนหรือการเสียดสี ก็จะทำให้เกิดการระเบิดขึ้นได้
ชาวบ้านอาจจะผสม ซึ่งสูตรของแต่ละบ้านในละแวกนี้ก็สูตรต่างๆกันไปแล้วแต่ครับบางคนก็อาจจะใช้กำมะถันซึ่งกำมะถันจะเป็นตัวเคลือบลำไยให้ผิวสวยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ถ้ามีการคลุกเคล้าหรือการบด เกิดการความร้อน เกิดการเสียดสีก็อาจจะเกิดการระเบิดได้ครับ
อีกทั้งสารโพแทสเซียมคลอเรตเป็นสารออกซิไดซ์สามารถให้ออกซิเจนจำนวนมากในเวลาอันรวดเร็วแก่ต้นลำไย ประกอบกับเป็นสารที่ไม่ดูดความชื้น ซึ่งเสี่ยงเกิดระเบิดได้ง่าย การจัดเก็บควรเก็บในโรงเรือนที่แดดส่องไม่ถึง มีการระบายอากาศดี และไม่มีความชื้น ซึ่งส่วนใหญ่เกษตรกรจะนำไปเก็บไว้ที่สวนลำไย จะไม่เก็บไว้ที่บ้านของตนเอง โดยจะนำสารไปใส่ต้นลำไยทันทีหรือในวันรุ่งขึ้น จะไม่เก็บสารไว้นาน เนื่องจากเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายขึ้น ซึ่งบรรดาเกษตรกรผู้ใช้ส่วนใหญ่ ทราบว่าเป็นสารที่อันตราย แต่ไม่ทราบถึงวิธีการใช้และการจัดเก็บที่ถูกต้อง
รู้ว่าอันตรายรู้พวกจีนเขามาซื้อลำไยเขาบอกว่าอันตรายเขาบอกว่า สารนี่มัน สารโพแทสเซียมมันอันตรายนะครับเนี่ยอย่าเอาไว้ที่บ้านเขาบอกแบบนี้ ซื้อมาก็ เอาไปโรยเลย ให้มัน ไม่เหลือ
สำหรับการใช้สารโพแทสเซียมคลอเรตของเกษตรกรชาวสวนลำไยที่อำเภอดอยเต่า มีการใช้มานานหลายปี โดยจะใส่สารในช่วงประมาณเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน จะใส่สารในปริมาณ 2 กิโลกรัมต่อ 1 ต้น โดย 1 ไร่ปลูกได้ประมาณ 20 ต้น หรือใช้สารประมาณไร่ละ 40 กิโลกรัม ใช้เวลาประมาณ 1 เดือนลำไยก็จะออกดอก และประมาณ 7-8 เดือนก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตของลำไยที่ออกนอกฤดูได้ ซึ่งลำไยจะมีราคาสูงกว่ากิโลกรัมละ 50 บาท
จนเราก็ใช้มานานใช้ทุกปี เกษตรกรอำเภอดอยเต่านี่ถ้าว่าไม่ใช้สารโพแทสเซียม จะไม่ได้ลำไย นอกฤดู เพราะเราใส่นอกฤดูกัน เพราะในฤดูนี้มันเยอะ มีทุกอำเภอ
แม้การใช้สารโพแทสเซียมคลอเรตจะทำให้เกิดผลประโยชน์ให้แก่เราชาวเกษตรกร ที่ทำให้มีรายได้นอกเหนือจากฤดูการผลิตของลำไย แต่ก็ต้องควรคำนึงถึงความปลอดภัย และความเสี่ยงอันตรายที่จะเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด ที่อาจจะไม่สามารถแก้ไขในภายหลังได้ สุภชัยวิเศษสรรถ่ายภาพ อายุไทยนนท์นิติรัตน์รายงาน
สารต่างๆเหล่านี้บางทีถ้าเป็นเอามาใช้เร่งผลผลิตทางการเกษตรเก็บไม่เรียบร้อยไม่ถูกต้องตามหลักก็อันตรายเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ ก็อาจจะเกิดระเบิดได้ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราจะพาคุณผู้ชมกลับมาดูนะคะเรื่องของโรคระบาดที่เกิดขึ้นในสัตว์แล้วก็โรคระบาดที่เกิดจากสัตว์มาสู่คนด้วยจะเป็นตัวอะไรกันบ้างเดี๋ยวกลับมาติดตามกันช่วงหน้าค่ะ